สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับ embedded object นะครับ ซึ่งตัว embedded object เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะเชื่อมโยงนะครับ ตัวฝังพวกมัลติมีเดียพวกอะไรต่างๆไว้นะครับ ซึ่งความหมายจากพจนานุกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เขาบอกว่าพวกฝังวัตถุฝัง สื่อต่างๆ ไว้กับพวกเอกสารนะครับ ซึ่งใน เบราว์เซอร์นะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในลักษณะของตัวเล่นสื่อนะครับ ตัวเล่นสื่อของมัลติมีเดียต่างๆ นั่นเองนะครับ ที่ผมได้เคยเกริ่นไว้ใน ตัว Quick Navigation หรือตัว Element ต่างๆนะครับ ตัว Embedded Object ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Element หนึ่งใน Element ของ อินเทอร์เน็ต นะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์ต่างๆ ที่เขาพวกตัว HTML นะครับ ที่เขาใช้งานกัน นะครับ เราอาจจะสังเกต เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือใน YouTube ใน Facebook ใน Twitter หรือใน สื่อต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มันมีลักษณะของสื่อมัลติมีเดียนะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง Quick Navigation นะครับ เวลาที่ เราอยู่ใน Browse Mode นะครับ Control Home ขึ้นไปแล้วก็กด
Blank.
O นะครับ กด O มันจะกระโดดไปที่ Embedded Object เลยนะครับเพื่อนๆ
Main landmark clickable complementary landmark.
นะครับ ตรงนี้นะครับ Embedded Object ถ้ากด O อีกครั้งหนึ่ง
No next embedded object.
นะครับ มันก็จะบอกว่า no next embedded object ถ้าเราจะกด ไปยัง embedded object ก่อนหน้านะครับ ก็กด Shift O นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัว Quick Navigation นะครับ ในขณะที่เราใช้งานตัว Browse Mode อยู่ นะครับ เมื่อเรากด O มาที่
Dialog.
ตัว embedded object แล้วนะ ครับ
Main land.
เราสามารถเลื่อนลูกศรลงมานะครับ ดูตัวที่ เล่นได้นะครับ ตัวมันก็จะเป็นลักษณะของการ เข้าถึงแผงควบคุมนะครับในคำสั่งต่างๆนะครับ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Seek slider slider 0 minutes 2 seconds of 3 minutes 14 seconds.
นะครับ Six Slider นะครับ Six Slider ตัวนี้ก็คือเรื่องของการกรอนะครับ การกระโดดไปยังช่วงต่างๆของสื่อนั้นๆนะครับ
Button K play left paren, K right paren.
Button K นะครับ Play Play นะครับ Button Play K ตอนนี้ก็คือ เล่น สลับหยุดนะครับ ก็เราสามารถที่จะกด Space Bar นะครับในการ ในการเลือกได้นะครับเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button shift plus N next left paren, shift plus N right paren.
Next นะครับก็คือไปยังคลิปก่อนหน้านะครับ หรือ Shift N นะครับ
Button M mute left paren, M right paren.
M mute ก็คือปิดเสียงนะครับ ปิดแล้วก็เปิดเสียง
Clickable 0:02/3:14.
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่วงเวลานะครับ ความยาวของคลิปนะครับ
Button autoplay is on.
นะครับ button auto play is on ก็คือเปิด auto play เปิดการเล่นอัตโนมัตินะครับ
Toggle button not press C subtitles slash closed captions unavailable.
ก็ตัว not press หรือ press ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก subtitle นะครับ
Menu button collapsed submenu settings.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับ
Button I mini player left paren, I right paren.
อันนี้ก็จะเป็นแสดงผลในโหมด mini theater นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
Button T theater mode left paren, T right paren.
อันนี้ก็จะเป็นแบบ theater mode นะครับ theater mode
Button F full screen left paren, F right paren.
อันนี้ก็จะเป็นแบบเต็มจอนะครับ
Heading level 1.
การใช้งาน
Browse.
และ
Focus modes.
นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเล่นนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆ ที่มันเป็น YouTube ที่เขาทำมารองรับการเล่นนะครับ สมมติว่าเรากดให้มันเป็นโฟกัส แล้วก็กด Space Bar กดลูกศรซ้ายขวาในการเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ตัวนี้นะนะครับ ตัวนี้นะครับ กด Space Bar กดตัวเลขในการกระโดดไปยังเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับ อันนี้ในกรณีที่แพลตฟอร์มที่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวแพลตฟอร์มที่เขาทำมาให้คนตาบอดเข้าถึงได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แต่ว่าบางแพลตฟอร์มที่เขาพัฒนาออกมาแล้วเขายังไม่ได้นึกถึง หรือเขาอาจจะยังไม่ได้พัฒนาตรงนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ embedded object แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นหรือลงนะครับ ในการไปยังปุ่มต่างๆ แล้วก็เราจะใช้ Space Bar หรือ Enter ในการควบคุมเองนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะควบคุมการเล่นด้วยโหมด Focus Mode ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความหมายแล้วก็เป็น Quick Navigation ในการไปยังตัว embedded object ต่างๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าการที่เราจะเลื่อนลูกศรเข้าไปในเว็บไซต์นั้น แล้วก็เลื่อนลูกศรไปหาตัวแผงควบคุมเนี่ยผมว่ามันช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปเรารู้ว่าอาจจะมีตัวแผงการเล่นการควบคุมอยู่เป็น embedded object นะครับ เราสามารถที่จะกด O นะครับ หรือว่า Shift O ไปยังแผงการเล่นนั้นได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อนๆลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในกรณีที่เว็บไซต์ที่มีลักษณะของสื่อมัลติมีเดียแบบนี้ แต่ว่าออกแบบมาที่ทำให้คนที่ใช้ Screen Reader ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถที่จะใช้ตัวสื่อมัลติมีเดียได้สะดวกสบายอีกวิธีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ